99 คืนในวันนี้เราจะไปเจอกับเขาวงกตผีสิงสุดโหด และงานวัดที่โคตรจะเหมือนจริง คลิปที่แล้วเนี่ยเราได้ไปเคาะประตูบ้านคนเพื่อขอลูกอม แล้วก็ปรุงยาวิเศษขึ้นมา และเขาวงกตนี้จะทำให้เราได้ไอเทมสุดวิเศษขึ้นมาด้วย แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ เราจะพาย้อนกลับไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง และก็กดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ ทุกการกดไลค์เนี่ยจะเป็นเปอร์เซ็นต์ในการรอดชีวิตของพวกเรา
ฉันไม่มีเวลาทั้งวันนะยะ เร็วๆ
เข้ามา
เข้ามาค่ะ
ไป SPD
เอ้ยมันไม่ได้มีเวลาทั้งวันนะ
กดตี
ฉันไม่ได้มีเวลาทั้งวันนะ
เข้ามาเอาล่ะรอบนี้เสื้อไม่หายละค่อยยังชั่วหน่อย กลับมารอบนี้มากันครบตี้5คนเหมือนเดิมเลยนะคะ ซึ่งใครอยากดูคลิปมันก่อนที่เราเล่นถึง300วันเนี่ยย้อนกลับไปดูได้ที่ปุ่มตัว i เลยนะ มีเป็นซีรีส์เลย ซึ่งรอบนี้เราเอาคลาส Assassin มาแทนคลาสตัดไม้นะคะ เพราะว่าอยากลองเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง เห็นว่าคลาส Assassin เนี่ยมีประโยชน์มากเลยนะในการเอาตัวรอด กูเพิ่งเจอเมื่อกี้เลยอ่ะ มันจะเป็นเขาวงกตอะไรไม่รู้อัปเดตใหม่อ่ะ แบบต้องไปเดินหาเอาจะเจออ่ะ
ไม่หาแล้วป่ะจบคลิปเลย
แล้วกูจะมาทำคลิปทำไม
ถ้ามากันสัก
รอบนี้แม่ครัวมาแล้วโว้ย ไม่อดตายแล้วพวกเรา
วู้ วู้
เลิกบูท
วู้
แม่ครัวทำงาน
ใหม่ดิ ระหว่างที่เรากำลังตัดไม้อยู่ เราก็ได้เจอสิ่งมีชีวิตบางอย่างขึ้น เดี๋ยวนะ
แม่ครัวทำงานอย่างขยันขันแข็ง
อะไร
หมีน้ำ
อ๋อ
กูเจอหมีน้ำ
ยาอ่อน
หรือเจอหมีเนย
ได้
เฮ้ยโฟกทำไมทำอย่างเงี้ยโฟกทำตัวให้มันโตๆหน่อยได้ไหม
ได้
ได้
ใช่ไหมอีเหี้ย
ตอนตัวมันค่อยๆใหญ่ขึ้น
ลูกนี้น่าจะโหลดโปรมาแล้วก็แบบข้ามไปนั้นเลยไม่ต้องมา
เฮ้ยนิสัยไม่ดีนะพูดคำว่าโปรออกนี่ได้ไง
ใช่ระวังนะโดนปิดกั้นขึ้นมาล่ะคลิปเนี่ยทำยังไงล่ะ
กูไม่ได้พูดคำว่านะแกนี้
เราควร ว่าไม่เราควรพูด
เนี่ยพูดแล้ว
ไอสัตว์มาทำอะไรแพนด้า
พูดคลิปขุดถูกบล็อก
โอ้ย
ไปช่วยเด็กคนแรกดีกว่า
มงกตอยู่ไหนอะ
ไม่ทราบ และประโยชน์ของคลาส Assassin เนี่ยคือเราสามารถที่จะปาดาวกระจายระยะไกลได้นะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเสี่ยงบาดเจ็บเลย ก็คือยิงระยะไกลได้เลยอ่ะ สบายมากเลยช่วยเด็กคนแรกได้คนเดียวสบายๆถือว่าดีนะสำหรับคนที่อยากมาเล่นคนเดียวแล้วตีไม่ถนัดอ่ะ
วงกตยังไม่เคยดูหรอ
มัน ไม่เคย
โอ้
พี่เหมียว
เคยแต่
ยบ้านนอกบ้าน
แก่อะ
สำนักพิมพ์บงกชอะ
นอกบ้านนอก
ตั้งแต่สำนักพิมพ์
ก็มันคือ
พี่เหมียวจะแก่
บงกฎ
วงกตนะวงกตอีกกล้องขึ้นลูก
<laughs> ก็ คืออะไรวะ คือทุกคนเนี้ยคนดูรู้แล้วแต่ว่ากูยังไม่รู้หรอกนะ
คนตัดไปยังไม่รู้เลยกูคือเลยอุ้ยนี่ป้าเขาวงกตนี่ป้าเขาวงกตเขาวงกตนี่ไง
ไหนไหนไหนเจอแล้วหรอ
มันต้องใช้3 ticket
รอด้วย
อ๋อนี่ไงเปิดภายในอีก2 วันเปิดภายในอีก2 วันโอ้ยอีก2วัน
รอด้วย รอด้วย
เราจะพามาตัดริบบิ้น
อุ้ยหมากัดกูหาพ่อมึงเหรอสัตว์
โคน่า โอ้
พ่อแม่ไม่สั่งสอนหรือไงนี่เป่า
อ้าว
ไอสัตว์พยาบาลไปช่วยสิ
เฮ้ยเข้าไปได้แล้ว
อะไรใครเข้าอะไรไป
เออ ไอ้ฟุกรอด้วยดิวะ
รอด้วย
มึงเชื่อมันเหรอ
เชื่อนะเพราะว่าฟุกเนี่ยมักจะเป็นคนที่ซื่อสัตย์ก็คือถ้าฟุกโกหกรอบเนี้ยก็คือแบบว่าคงจะมากอ่ะก็
ชื่อ
เอาพ่อมึง
ฟุกร้องไห้แล้วนะ
ร้องเลยร้องเลย
ฟุกร้องไห้แล้ว
<chuckles> อะไรวะ <chuckles>
<laughs> หือเล็กๆ
เพิ่งวันที่3เองเหรอวะเหมือนจะชีวิตเป็น100 วันแล้วว่ะ
<laughs> ขนาดนั้นเชียว
โอ้โหความรู้สึกมึงไวจังเลย
และแล้วเราก็เดินไปเจอกับสิ่งที่เรากำลังรอคอยอยู่นั่นก็คือเขาวงกตผีสิงใส่เป็นถือเป็นฟุตแป๊บ ซึ่งมันจะเปิดให้เล่นในอีก1วันข้างหน้านะโอเคงั้นเรา ไปทำอะไรรอดี
เตียง
ขวัญใจแม่ยกคนด่าแม่
อืม
<laughs>
พอไม่ได้มาเล่นด้วยกันคบคนมานานเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันนะชอบบรรยากาศที่เล่นกับเพื่อนมากๆเลยระหว่างที่เรากำลังนั่งไล่เก็บของอยู่เนี่ยก็มี FC แอบตามเรามาด้วย2คนนะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะทุกคน
พัดลมลอยได้เหรอ
อะไร
อ๋อ <laughs> ดีจังเลยอ่ะรอบที่แล้วเนี่ยไม่มีแม่ครัวมานะทำให้อาหารเนี่ยขาดแคลนมาแต่รอบนี้มีแม่ครัวแล้วก็ยังไม่ได้ทำอาหารอยู่ดีและแล้วก็มาถึงวันที่เรารอคอยเฮ้ยเปิดแล้ว
เฮ้
มาเล่น
ย
เฮ้ยไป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 
เร็วมาเล่นเร็วมาเล่นเร็วทุกคนมันมีเกมให้เล่นด้วยอ่ะเนี่ยเราต้องโยน
แต่แน่
Carnival Ring ทุกคนมาค่ะทุกคนมาเล่นเกมกันเถอะ
เล่นค่ะเล่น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 
เล่นยังไงอ่ะเกมแรกเนี่ยจะเป็นเกมที่เราจะต้องปาห่วงให้ลงขวดนะ
หนูจะเล่นเกมบาสเกตบอลโต
เฮ้ย
เฮ้ยได้แล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วได้
ว่า
อย่าเล่น
แล้ว 1ตัวเดี๋ยวเราใส่พร้อมกันทีเดียวเดี๋ยวก่อนวางไว้ก่อนนะวางไว้ก่อนส่วนเกมที่2เนี่ยจะเป็นเกมโยนบาสเกตบอลเหมือนในพวก game center เลยอันนี้เล่นบาสเล่นไงคะพี่หมิวเล่นให้ดูหน่อย
ได้ค่ะ ไม่รู้ค่ะ ยากค่ะไปเล่นอุ้ย
อันนี้นี่นี่อันนี้คืออะไรและเกมสุดท้ายเป็นเกมยิงปืนอันนี้ไม่ยากโอ้ยปังปังปัง
เล่นนี่ดีกว่า เล่น
อุ้ยง่ายเวอร์อะ
ว้ายได้แล้วค่ะ
เก็บลูกอมค่ะเก็บลูกอมค่ะนี่อันสุดท้ายแล้วเนี่ยเราต้องเล่นบาสให้ได้อะ
ว้าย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  ครับ อ่ะอ่ะพี่แป้ง
ฮะ
มึงมาดูนุกมึงมาดูพี่หมีมึงอะ
พี่หมี
เล่นบ้าอะไร
อุ้ยบาสยากมากทุกคน
มันโยนยังไงให้เข้าอ่ะ
ทุกคนมาดูบาสเนี่ยบาสยากมากเลยอะเดี๋ยวนะ เออว่ะทำไมเฮ้ยเอากูได้แล้ว
<laughs>
บ้าหรือเปล่า
มันต้องมีคนเคยทำในงานเด็ก <chuckles>
บ้าหรือเปล่า
ง่ายเดี๋ยวกูโชว์ให้ดูมา
นี่อีกแต้มเดียวอีกแต้มเดียวอีกแต้มเดียว ได้แล้ว
นี่ไงล่ะได้แล้ว
กูเองนั่นแหละ
อ๋อไม่ต้องใส่เพราะเราเล่นครบ
อ๋อไม่ต้องใส่ค่ะ ทุกคนประตูเปิดแล้วทุกคน
มาค่ะไปกันค่ะ
หยุดเล่นค่ะมาหนึ่งทุกคนเดี๋ยวเพิ่งเข้าไป
มา ถ่ายคลิปก่อนถ่าย
หยุดกินค่ะ
หยุดเล่นค่ะและก็ถึงเวลาที่พวกเรา5คนจะเข้าไปในเขาวงกตปริศนานี้แล้ว
คลิปถ่าย
ไม่รู้เหมือนกันว่าข้างในจะเป็นยังไง และบอกเลยว่าคลิปต่อจากนี้จะเป็นฉากระทึกมากๆ เพราะงั้นรีบคุมโปงดูเลย ไม่งั้นเดี๋ยวระวังจะตกใจนะจ๊ะ เนี่ยว้ายเข้าไปแล้ว
โอ้ว่า
วาย
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ทำไมต้องเข้าเป็นแบบบอยแบนด์
เข้าไปแล้ว
ทำไมพี่หมาเดินเข้ากำแพงวะ
หุย
อุ้ย
มาในเขาวงกตแล้วอุ้ย
โอ้ย
ก็
ทำไม นั่งเศร้า
อุ้ย
เฮ้ยหิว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 
มึงมีกวางนะมึงมีกวางนะ
อุ้ยระวังนะ
มึงกูเลยกินข้าวก่อนกลับก่อนเข้ามา
เหมือนกันหิว
ไม่เป็นไรมีของกิน
เอามามามา
ไหนเก็บ
กินเลย
มาเขาวงกตเนี่ยมันจะคอยสปอนพวกหมาพวกอะไรมาด้วยนะเพราะงั้นเนี่ยเราต้องระวังเป็นพิเศษเลยเราไม่สามารถที่จะยืนนิ่งๆได้เลยความอันตรายที่เราไม่ได้เตรียมตัวมาคือเราลืมเตรียมข้าวมา
นี่ไงมีของกินมาให้เราถึงที่เลย
ตรงนี้มีแพะด้วยอ่ะ
อ้าวทางตัน
ช่วยด้วยหลงทาง
อ้าว
หมาเต็มเลย
ว้ายว้ายว้ายจะตายแล้ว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 
เฮ้ยคุณไหนช่วยชีวิตไหนอะทางนี้
พี่ก้องพี่ก้องพี่ก้อง
เอาเอาเอา
เรียกเฉยๆให้มันเดินช้าลง ว้ายหมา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 ระวังนะ
คุณฟิกเซอร์เสีย
กูมี bandage กูมี bandage อยู่กูมี bandage อยู่
อุ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
แบบนึงค่ะรอไปด้วยรอไปด้วย
ฮะ โอเคโอ้ตายแล้ว
ทางไหนอะทางนี้ทางนี้แล้วก็ไงต่อทางนี้แล้วยังไงต่อไปทางนี้แล้วยังไงต่ออ๋อตันหรือเปล่า
นี่
ไปทางนี้แล้ว
ข้างหลังค่ะข้างหลัง
ค่ะค่ะและเราก็ได้เจอกับทางออกใช้เวลาเป็นวันเลยนะเนี่ยมาแล้วมาแล้วแป๊บนึงนะ
อุ๊ย
ไฟฉายมันส่งหมาไม่ได้ และเมื่อเรามาถึงทางออกแล้วเราจะได้เจอกับโลงศพแดคิวล่าซึ่งมันจะ drop item สุดพิเศษมาให้เราและนั่นก็คือ
ไปหี
เดี๋ยวมันขยับมาบังบังบัง
อย่าเพิ่งขยับ
อี
อ้าว
กูไม่ไหวแล้ว
อุ๊ยมีด
เอ้ยอะไรอ่ะโอ้
อุ้ย
โอ้ยจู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 ได้เคียวมาได้เคียวยมทูตมา
อุ้ยอุ้ย
มึงได้อะไรกัน
กูได้เคียว
กูได้เทียน
จะมาทำไมกลับดีกว่ากูจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วฮิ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 ว
อุ๊ย
เดี๋ยวนะ
อะไรฟุกฮะอะไรอ่ะอ๋อพี่มีคุณนายแล้วนะ
กูได้เทียน
<laughs> อะไรนะ
น้อยใจน้อยใจน้อยใจ
กูได้เทียน
พี่ไม่มีเทียน
ทำไมกูถึงได้เทียนทำไมคนอื่นได้
เราไม่มีใครชุบพี่
นี่เทียน
อาวุธ
หมาหรือ
อยู่นี่
มันไม่มีที่ชุบแล้วอ่ะ
โอ้โหท่านอนแบบ <laughs> เดี๋ยวสิเอาลงมาส
<laughs> อ๋อชุบก่อน
ิ
จริงๆถ้าเมื่อกี้พี่หมิวไม่วิ่งตัดหน้าหลายรอบก็น่าจะออกมาทันอยู่
เนี่ยความผิดมึง
เฮ้ย
อะไรคือจะโทษว่าเป็นความผิดฉัน
ไงหมิวเว้ย
ใช่จ้ะ
เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าพลังของเคียววิเศษเดี๋ยวมันเป็นยังไงเจอถ้ำแล้วเจอถ้ำแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะใช้ไอ้เคียวนี่ครั้งแรกดูนะว่ามันเป็นยังไงมีประโยชน์หรือเปล่าอุ้ยฟาดแรงอยู่
มันมีอีกไหมอ่ะ
อุ้ยฟาดแรงอยู่ ก็ปรุงยา
หมดแล้วเหรอ
แล้วก็ trick or treat อุ้ยใช้เคียวเคียวมันมาก
จริงปะ
เคียวมึงอ้าวหมาไปไหนหมดอ้าวเรือหมาไปไหนอะดูโหจนเกมบั๊กไปเลยอะซวยละไหนอะ
คืออะไรอ๋อ
โอ้โอ้
ไหนกูไหนกุญแจไม่เห็น
ปั๊มปั๊ม
ไม่โดน
drop เลย
ทืบ
ไม่เหลืออีกสองตัวดิ
เอาเมื่อกี้ก็ตีไปแล้วนี่บั๊กเหรอ
น่าจะบั๊กมั้งเดี๋ยวก็ได้
เมื่อกี้ใช้เคียวตีหมดแล้วนะอ้าวบั๊กเลยเล่นจนเกมบั๊กเลย
บักเรา
กลับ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 
บั๊กเลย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 แล้ว
ลองอีกรอบปะเผื่อได้ของอื่น
หมายถึงอะไรไอ้เขาวงกตใช่ไหม
ใช่เผื่อมันมีของอื่นอีกไง
ของอื่นอีกเหรอพี่ได้นี่มา
แต่เคียวก็
จริงเหรอ
เอออยากได้เคียวกันอยากได้เคียวกัน
โกงแล้วเคียวอ่ะ แค่เคียวก็ทำคอนเทนต์ได้แล้ว
ดูเคียวกูนะ นี่ จ้วงท้องจ้วงท้อง อุ้ยพี่หมาก็ได้เคียวแล้วมันมีเลือดด้วยคืออะไรอะได้คิวร่าเหรอ
เออถ้าใช้เคียวมันอาจจะแบบได้เอฟเฟกต์พิเศษเหมือนตอนอีเกาะไฟอ่ะเอ้ยไปตอนที่เหมือนค้อนอ่ะเออ
เราช่วยเด็กคนที่สองไม่ได้มันจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมก็ช่วยเด็กไม่ได้วันก็ขึ้นช้าลง
หรือว่าจะช่วยมันครบ20คนเอ้ย4คนไปเลย40คน
20 คน
ไม่ใช่ว่าคนที่ ไม่ใช่คนที่สอบมันคนที่สอบมันบักไปแล้วไม่ใช่หรอ
<laughs> มันบั๊กไปแล้วไงประเด็นเออใช่
งั้นเดี๋ยวเรารอวันพรุ่งนี้ก่อนเนี่ยรอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าไปเล่นเกมใหม่ด้วยความที่เราเนี่ยยังเดินไม่ครบนะเราก็เลยเดินกลับไปที่เขาวงกตเพื่อสำรวจอะไรบางอย่างเพิ่ม มันก็เข้าไปอีกได้นะนี่ไงแต่ว่าไม่รู้กล่องมันน่าจะไม่ drop แล้วปะ
drop อีกดิทำไมจะไม่อะ
เนี่ยก็เข้ามาในนี่แล้วเนี่ยฝนตกด้วย
กูเองกูพิสูจน์เองกู
จะเดินไปไหนเนี่ย
เฮ้ยมันมีกล่องดูใน
เออ
map ด้วย
มีเหรอ
เจ๋ง
มีกล่องอื่นมีกล่องอื่นด้วยมีกล่องอื่นด้วย
ไปดูไปดู
อ๋อลูกอมแล้วก็ยาก็คือเดินหาใน map ได้มันจะมีพวกกล่อง drop เพิ่มด้วยก็ดีนะเดินหยิบของใดๆเอ่ยปัง
ระหว่างนั้นเดี๋ยวไปช่วยเด็กคนที่สองก่อนแล้วกันเผื่อแบบ
ไม่ใช่คนที่สองบักไปแล้วหรอ
กลับมา ไม่หาดูแป๊บหนึ่งหาดูแป๊บหนึ่งเผื่อแบบมันจะ respawn กลับมาอะไรเงี้ย
อุ้ยมีบ้านในนี้ด้วย ก๊อกก๊อกก๊อกปังแดร็กคิวล่าเราสามารถที่จะมาเคาะบ้านคนอื่นในนี้ได้ด้วย เอ้า
อ๋ออู้เชี่ยอะไรอะ
โดนจับเป็นกบแม่งแดร็กคิวล่าเวน
แฮชแท็กมันจบแล้ว
ไป
อ้ายเป็นกบเป็นกบเลยอ่ะเป็นกบเลยอ่ะ
ไหนอะอยู่ไหน
อยู่ในทันมาวงกตเป็นกบไปแล้วอุ้ยเจอกล่องเจอกล่องหิวหิวหิวไม่ได้เอาอาหารมาอีก
เออในวงกตเหรอ
ใช่อยู่ในวงกต
เข้าไปเลย
แต่ไม่ได้เอาอาหารมาแย่แล้ว
มาแย่ มาละ
เย้ยเป็นกบอีกแล้วไม่ยาที่ทำให้เป็นกบอีกแล้วช่วยด้วยใช้ปืนไม่ได้ด้วยใช้ของอะไรไม่ได้เลยเป็นกบที่ไม่มีอาวุธ
เฮ้ย
เป็นกบหิวอุ้ยมีอาหารนี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมีสวนผักตรงนี้งำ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 เก็บไปก่อนเลย
เฮ้ยมันมีกล่องอื่นด้วยนี่ อ๋อนี่ไงพี่แป้งอยู่นี่ไง
อ้าว
อ๋อมันเปิดไม่ได้แล้วเหรอ
ไม่มีอะไรแล้วต้องไปเดินหากล่องในแบบว่าเสียงใครตีอะไรวะเย้ยมาอีกแล้วมันเกิดบ่อยจังเลยหึงผิวหมาป่านี่ออกกลับบ้านเลย
โอ้ยแม่ง
ไม่
ช่วยด้วย
เป็นกบอีกแล้วคนมายืนที่หน้าของคนอีกรอบได้ป่ะเดี๋ยวขอยืนถ่ายรูปรวม
เหมือนนั่นเลยอ่ะ
<laughs> มา
<chuckles> ไอ้แบบ
ถึงแล้วจ้า
ถ่ายรูปรวมแบบผู้ใหญ่อะไรเงี้ย
มาถึงแล้วจ้า
ว้ายนกอีแรง
เฮ้ย
อย่าขยับอย่าขยับ
อย่าขยับเด็ดขาด
นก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 
แล้วมันแต่งตัวอะไรของมันอ่ะ
ว้า
มันไม่เจ็บหรอก
ไม่เจ็บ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 เขาวงกตหนีแม่งเลย
โอ้ยหิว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 
หนีหนีหนี กูตายคาวงกตไม่
อันนี้เราปิดคลิปยังไง
ไปแล้วไปแล้ว
และสำหรับคลิปในวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า Happy Halloween อีกครั้งนะคะกดไลค์คลิปนี้ถึง 3,000 ไลค์แล้วมาเจอกัน 400 คืน